ใบไม้
ปิด
ครับมื้อนี้น้องต้นบุญมา
ก้อนหินหนักใบไม้
แล่นว่าวน้ำครับสนูดังดี ลมกะแห้งบ่มีลมเลยครับมื้อนี้
ใบไม้หนักกว่า
ก้อนหินหนักกว่า ถ้าก้อนหินมาเป็นเพื่อนมันจะหนักกว่า
เสียงสนูดังม่วนเปลี่ยนสนูใหม่สนูเก่ามันดังบ่ค่อยดีปานใดมันสู้ลมบ่ได้
ถ้าลองคน
ยนปิกปิกลบลบลบรถมารถมา ลบ
พลิกรถมา ลงไป อันนี้ลง
สนูคือบ่ดังวะ
ดังเร็ว
พี่น้องมาเล่นน้ำ
พรุ่งนี้ไม่อยากไปโรงเรียน
บ่อยากไปโรงเรียน
อ่าฮะ
ทำไม
เป็นหยังคือบ่อยากไปโรงเรียน
ถาม
ขี้คร้านโอ้ย
ก็ใช่ไงไปโรงเรียนแล้วมันได้อะไร
<laughs> เฮ้ยนกนกมันลักวาวเฮ้ยนกมาเอาวาวเฮ้ย
เอ้า ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้
ขึ้น ขึ้น ขึ้นอย่าลงขึ้น ขึ้น ขึ้น แป๊บนึงนะ
สนุกคือบ่ดังวะ พูนครับพี่น้อง
ไปโรงเรียนทำไมมันได้อะไร อยู่บ้านก็ได้ทุกอย่างนะ แค่ดูทีวี
ระวังรถระวังรถหลบ
ก็ก็บอกว่า
เออหลบหลบ
แค่บอกว่า บอก บอกว่าขอดูเขาสอนภาษาอังกฤษหน่อยก็แค่นี้สอนภาษาหน่อยฮะแค่นี้ ไม่ต้องไปถึงโรงเรียน
พูดก็พูดได้แล้วใช่ไหม
หายเลยว่าวครับ
ไม่ต้องไปโรงเรียนก็ได้
น้ำหาว่าเห็นเลย
หรือจะใช้ iPad ดูก็ได
iPad คิด
้
iPad คิด
อืม
แล้ว
แค่นี้ ไม่ต้องไปโรงเรียนแบบเหนื่อยเหนื่อย ไป ไปแล้วได้อะไรได้กินผัก กินผักที่บ้านก็ได้ งง มึงจะเอาโรงเรียนสร้างมาเพื่อ ของครูแล้วเอาเอา
เอ้ยถ่ายคลิปอยู่
ถ่าย
สารภาพอหย่างเนาะผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งระบายอหย่างเนาะในใจเนาะโอ้ย ระวังหลุดมือเด้อระวังหลุดมือเด้อ รถมาแล้วรถมาแล้ว
ไปเชิญมาวิ่งเลย
ตุ๊กติ๊ก ตุ๊กติ๊กเข้าร่มแล้ว
ไหนไหน
นี่ผู้หนึ่งว่าอัดอั้นตันใจระบายอยู่ข้างตรงหน้าครับเสียงสนุวาวครับ
วิ่งไหน
ตุ๊กติ๊กเข้าไปในห้องแล้วเปล่า
แอบนี้หรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กก็ใช่เหรอ
ลองไป เดี๋ยวลองไปทำตุ๊กติ๊ก
พอไปเอาน้ำมาให้โอ้ย ไปเอาน้ำมาให้นี่
ไปเอาเดี๋ยวซื้อให้มาไปเอา
โอ้พอไปเอามามาถือ
เมื่อน้ำหรอปะ
ว่าเห็นตุ๊กติ๊กเลย
นั่งลงนั่งลงระวังรถ ว่าบอกว่า
พัดแววมา
ต้นบุญไปเอาขวดน้ำมาให้อ้ายนะที่เถียงหน้าไหม
น้ำน้ำขวดเลย
เออ ขวดใหญ่ล่ะ
เอาน้ำขวดใหญ่มานะน้ำซากุระขวดใหญ่
พอแล้วไประวังต้นไม้ระวังต้นไม้ ใส่ก็ได้น้องมาเล่นว่าวน้ำลมก็ดี บ่ไปบ่ไปมามาพี่มาพี่ โอ้ลม บนหลาย ลมบนแห้งบ่มีลงเลยว่าวบัดทีนี้ สนุกเลยมื้อนี้ สนุกกระดังดี โอ้ โอ้ลมแหม
เดี๋ยวน้ำชักมาได้ยินเสียง
ระวังแต่มันหลุดมือล่ะเล่นนี่ เออนั่นล่ะเออขวดนั่นล่ะ กินได้หลายคน
ลมมา ลูกไปนะ
นั่งลงนั่งลง เดี๋ยวหลุดมือ
พอมาดึงจะคนจะอยู่ซ้ำซ้ำโอ้เฮียน
หลายคนอยู่
ไอ้ ซุ่มไอ้แบงไอ้แบงเห็ด บักย่างไง ไอ้ท่าหน้าไปเบิ่งเห็นเราขี่รถไปเบิ่ง
มัดไว้มัดไว้
หน้ากับน้อง
มัดไว้มัดไว้
เอ๊ะเป็นหยัง มาเลยเด็
เมื่อยเมื่อยไปไปกินน้ำไปจับให้
มาเลยเด็งั้นไปมาด้วย ไปมาด้วยเด็
เอาด้วยหูแง่
ขอถือหน่อย
เราเราจับมึงจับมึงจับนี่จับจับมึงเพียงบ่พอยังสิถือยังบ่จับเสือกไหมจับเสือกเลย
จับ จับเชือก
เออ
จะ
หนักไหม
เป็นยังไง
ลองดึงดึงให้ดู
ดึงมึง ดึงสู้กับมัน
หนักไหม
ไม่หนัก หนักนิดนึง
ถ้าพ่ออาร์ตปล่อยนี่โคตรหนักเลยนะ ถ้าพ่ออาร์ตปล่อยนี่โคตรหนัก
จับมึง
เออ
บ่ต้องดึงไปบ่ต้อง
ได้ยินเสียงไหม
จับซื่อๆมันสิหลุด
ปล่อยหน่อย จับได้
อันใจ
สนใจ
พี่ว่าต้นบุญทำไม่ได้
ทำได้
อันใจ
มันหนักมากเลยนะพี่ก็ใกล้จะหลุดมือแล้ว
ไม่รู้
ยามลมมามันสิหลุด ค่อยๆกินค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆอืม
เจ็บแบบอัตโนมัติ
เจ็บบ่ ฮะ
จับ
เวลากินน้ำบ่
พอไป
ไม่ กินกิน
หิวพอดีเลย
ค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยๆ
หันหลังเลย
ระวังระวังระวัง โอ้ยม่วนเพิ่นเลย
คือปัญหาอยากปีนต้นไม้ที่สูง